ป้าก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ข้ายังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะเขาทะเลาะกับแม่เขาไอ้บ้า
เขาไม่ได้ทะเลาะกับแม่เขาหรอกผมรู้
มึงรู้ตอนไหนเนี่ยมึงอะ
เพราะถ้าเขาจะทะเลาะกับแม่เขา มันก็คงบาปไปนานแล้วแหละว่ามันใกล้จะวันแม่แล้ว ว่ามันใกล้จะถึงวันแม่แล้วลูกก็ต้องทำความดีต่อแม่
แล้วเองทำไมไม่สอนมันนะเมื่อกี้เนี่ย
รีบสอนเขาเพื่ออะไรล่ะ
อ้าวไอ้ห่าเขาทะเลาะกับแม่เขาไง
เขาไม่ทะเลาะกับแม่เขา
เอ็งรู้ได้ไงเขาไม่ทะเลาะกับไอ้ถามใครเขาดูแล้วเขาทะเลาะกับแม่เขา
ไม่ได้ทะเลาะกันแต่ป้าทะเลาะกับเขาเองอย่าป้าอย่าหาเรื่องผมก็เชิญตามสบายเลย ผมเป็นคนไม่จุกจิกกับใคร
ไปเรียกตำรวจมาไป
แต่ผมแค่ช่วยเขาเฉยๆ ผมไม่ได้ช่วยให้สามัคคีกับคนอื่น ผมช่วยแค่อยากเห็นว่าคนอื่นเนี่ย
ใครก็สอนเองมาเนี่ย
ดี ผมรู้นะว่าป้าน่ะอยากหาเรื่องทะเลาะกับผม เรื่องไม่จบง่ายๆ
ยายเล็กมาหาไปยายเล็ก
เรื่องไม่จบง่ายๆหรอกครับ
ใครยกมือไหว้
ไหนใครไม่มีมะนาวคะ ไหนคนไหนไม่มีมะนาว ไหนคุณพอจะเดินดูสิเด็กคนไหนไม่มีมะนาวลูกโตๆเลยจ้ะคะ
จับแล้วปล่อยจับไปคุณครูนะจับไปคุณครูนะ
โตภควา โตภควตาธัมโม เป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้านมัสการพระ
สวัสดีครับ
น้องเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นครับทำไมน้องไปดุป้าเขาอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าเขาไป รังแกเด็กผู้หญิงครับ
เออ
แล้วนี้ผมก็เลยไปช่วยเขา
เออแล้วน้องเห็นเด็กผู้หญิงเขาโดนรังแกยังไง
หนูเห็นเขาว่า เขาไม่ใส่รองเท้าเลย แล้วนี้ป้าเขาก็โยนกระมังอ่ะใส่ดังเป้ง อันนี้หนูก็เลยไปช่วยเขา เพราะหนูสงสารเขา
น้องสงสารเขาทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาก็ลำบากเหมือนหนู หนูก็ลำบากเหมือนเขา
ลำบากยังไงครับ
ลำบากดิ้นรนไปนู่นไปนี่ ตอนนี้จะได้มีรถแล้วก็อย่าให้มันหลุดจากการมีรถ
แล้วน้องจะไปเห็นน้องผู้หญิงตอนนั้นเขาร้องไห้อยู่เขาเป็นอะไรถึงร้องไห้
เพราะว่า เขากลัวป้าเขา
ป้าเขารังแกหรือว่าไง
ใช่
แล้วเราไปว่าแม่เขายังไงไปว่าป้าเขายังไงบ้าง
หนูเลยบอกว่าหนูรู้ว่า ป้าไม่ได้ทำเขาแต่ป้าทำเขาจริงๆ
ทำไมแล้วทำไมน้องเขาอ่อนแอกว่าหรือว่าไงน้องพูดกับป้าเขาว่างี้ว่าไงบ้างครับ
หนูเลยบอกว่า น้องเขาก็อ่อนแอกว่าป้า
อ่า
ป้าเขาก็อ่อนแอ ขนาดเป็นผู้ใหญ่ก็ยังอ่อนแอกว่าผู้หญิงคนอื่นๆ
อ่า
ผู้หญิงคนอื่นๆเกิดมาเนี่ยร่ำรวยแต่หนูเป็นเด็กที่จนแล้วเอานู่น หนูอยากได้บ้านที่ดี อยากมีครอบครัวที่ดีอยากมีชีวิต
อ่า น้องก็เลยสงสารเขา
ใช่
แล้ว แล้วป้าเขาว่าไงมั่งหลังจากนั้น
เรื่องนี้หนูเลยบอกว่าให้ขอโทษเขาเจอเด็กผู้หญิงอ่ะ แล้วนี้ป้าเลยบอกว่า เขามีมีดเขาไม่กลัว
เออ
หนูก็เลยเอาจริงเลย
เออ แล้ววันนี้เป็นไงตัวเองรู้สึกภูมิใจไหมที่ได้ช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนนั้น
ภูมิใจ
ภูมิใจเพราะอะไรครับ
ภูมิใจเพราะว่าเราได้ช่วยเด็กผู้หญิงแล้วก็ยังดีกว่าไม่ได้ช่วย เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ช่วยแล้วก็ขายหน้ากว่าที่คิดเลย
เออ
อันนี้โชคดีหน่อย คนทางบ้านหนูอ่ะเฮมาก
เออ
หนูเลยดีใจ ดีกว่าไม่ทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะกันแล้วมันเกิดเรื่อง
เออ
หนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
เออ
หนูเลยต้องทำแบบนี้เพื่อช่วยชาวบ้าน เพราะว่าหนูเกิดมาหนูอยากเป็นทหารมากกว่า เพราะว่าเพื่อจะได้ช่วยประชาชนทุกคน หนูจะช่วยคนดีแล้วไม่รังแกผู้อื่น
โอเคครับขออีกรอบขออีกรอบครับปกติแล้วเป็นคนยังไง
เด็กค่อนข้างจะมีเหตุผลฮะแล้วก็มีในเรื่องของมีความสนุกสนานร่าเริงแล้วก็เข้ากับเพื่อนได้ดีตามวัยฮะตามวัยเด็กปฐมวัยนะครับ
ครับ ความคิดเขาเป็นยังไงครับสำหรับตอนเรียนเนี่ย
ความคิดคนอ่านก็คือมีความเป็นผู้นำฮะมีความเป็นผู้นำแล้วก็กล้าแสดงออกด้วย
แล้วครูได้รู้เรื่องน้องเมื่อวานนี้มั้งปะครับ
เพิ่งทราบเมื่อวานตอนกลางคืนนี่เอง
เป็นยังไงบ้างครับคลิป
ก็ ตอนแรกก็รู้สึกว่า เด็กคนนี้ มีความกล้าในการแสดงออกแล้วก็ที่จะสามารถสนับสนุนต่อไปได้นะในเรื่องของการเป็นผู้นำแล้วก็การในเรื่องของการกล้าพูดนะครับ
โดยปกติแล้วเด็กในวัยนี้จะมีคนที่ความคิดแบบนี้หรือเปล่า
จะมีแบบนี้จะมีน้อยค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะครับเท่าที่เห็นมานะครับ
แล้วสำหรับครูรู้สึกยังไงบ้างครับกับเด็กกลุ่มนี้ที่มีอยู่ในห้องเรียน
ก็ตอนแรกก็ยังไม่ทราบพอทราบก็รู้สึกว่าเด็กคือเขามีความพิเศษในตัวอยู่นะครับมีในเรื่องของการเป็นผู้นำนะครับ
แล้วจะส่งผลกระทบอะไรกับนักเรียนในวัยเดียวกันบ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่น่ามีผลกระทบเพราะว่าคือเขาสามารถเข้ากับเพื่อนได้ดีครับ